สนับสนุนโดย BrainBooster อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมองทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะนักเรียน นักศึกษา และคนทำงาน สารสกัด GABA GABA จะช่วยเพิ่ม alpha wave ที่เป็นคลื่นสมองที่ทำให้เกิดความผ่อนคลายและมีสมาธิดีขึ้น และลดความเครียด คนที่รับประทานเกิดความผ่อนคลาย นอนหลับสนิท มีช่วงเวลาหลั่ง growth hormone เต็มที่ ความรู้สึกหลังตื่นจะรู้สึกสดชื่น สมองแล่น รับประทานก่อนนอนวันละ 2 เม็ด เริ่มวันใหม่ด้วยสมองที่มีประสิทธิภาพเต็มที่ สั่งซื้อได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ ei-brainbooster.com Facebook Fanpage BrainBooster Line ei-brainbooster InstaGram ei_brainbooster และที่เบอร์ 092-943-2196 มาเพิ่มประสิทธิภาพของสมองไปด้วยกันกับ BrainBooster
เอา Hi สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเด็กๆ ทั่วประเทศนะคะ กลับมาเข้าสู่รายการ A Bit Eng A Little Bit of English เล็กน้อยกับภาษา angkriz ไม่กี่นาทีต่อวัน ที่ทำให้เด็กชาติฉลาดขึ้นค่ะ ไม่ขออะไรเลยสึนามิ ไป โอ้โหโห ก็ทรายก็ทำได้ทุกเทปปะทรายก็จะได้ท้าทายความสามารถตัวเองอะอ่ะเด็กๆ so I am back นะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วกับความรู้มากมายที่เอามาฝากกัน ที่ทำให้เด็กๆเห็นว่าหากเราใช้เวลาอย่างชาญฉลาดนะคะ if you use your time wisely ก็คือใช้เวลาให้มันชาญฉลาดนะคะ เราสามารถเรียนอะไรได้มากมายเลยนะคะ วันนี้ <laughs> มีนักเรียนมาถึง 2 คนเจอพวกเขาเลยดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
เฮ้ย บอกแล้วไงว่าอย่าแย่งขนมอย่าแย่งขนมตลอดเลย
หยุด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฝรั่งเขาจะมีภาษา angkriz เวลาบอกว่าใจเย็นคือ
Calm down
ไม่ calm ใจเย็น
Calm down
เธอติด calm ตลอด
แทงไปที่เกาปะ
ไม่หยุด calm down
ความดาว
นั่นไม่ใช่ calm calm
Calm
คาม
calm เหมือนจตุคามอะ
จะดูคาม
อย่า calm down
คามดาว
เออ calm down แปลว่าอะไร calm down คือใจเย็น
ใจเย็น
อ๋อโอเคครับ
ใจเย็นเย็นโอเคนะเมื่อกี้วันนี้ชมว่าพี่สวยใช่ไหมชุด
ใช่สวยมากพี่
ไหนลองเอาหมวกขึ้นมามี
เหมือนไปจ็อกกิ้งไปแล้วนะ
เฮ้ยเหมือนนี่หนูน้อยหมวกแดงอ่ะ
Leave me alone ภาษา angkriz รู้ไหมแปลว่าอะไรเวลาเขาบอก leave me alone
อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว
ออกไปคนเดียว
ไม่ใช่ leave me alone คืออย่ายุ่งกับกู
อ๋อมึงอ่ะกูบอกแล้วไง
อ๋อ มึงเห็นกูพูดอยู่คนเดียว
มึงก็พูดเหมือนกันอ่ะ
วันนี้มีเนื้อหาความรู้มาฝากกันเรามา
ครับ
cut to the chase ก็คือตัดเข้าประเด็นกันดีกว่านะคะว่าเคยสงสัยไหมในภาษา
ครับผม
angkriz ว่าเวลาเราอยากขานรับฝรั่งอะเช่น เวลาฝรั่ง <laughs> มันขานรับอย่างนั้นเหรอไม่เวลาอยากขานรับฝรั่งเวลาฝรั่งบอกว่า I like you
Thank you
อย่าใจเย็นก่อน I like you แปลว่าฉัน
จะชอบคุณ
ฉันชอบคุณ
ชอบคุณแล้วเราอยากจะบอกว่าฉันก็ชอบคุณเช่นกัน
I like you too
เราใส่ too ใช่ไหม
Yes
หรือบางทีเราสั้นๆกว่านั้นเราพูดว่า me
Me too
too
Me too โอเค
สังเกตไหมว่าเราใช้อันนี้ค่อนข้างบ่อย we use this a lot okay แต่ถ้ามันเป็นประโยคปฏิเสธล่ะ
ครับ
เราจะขานรับอย่างไร
Reject
มึง reject อะไรใจเย็นใจเย็นไม่
เจ๊กอะไรวะ
reject อันนี้คือปฏิเสธ reject คือไม่เอา
ใช่ใช่
คือสมมติว่ามีฝรั่งคนหนึงมาบอกว่า I don't like you และถ้า เรา
Fuck you
<laughs> ไม่สมมติว่ามีคนบอกว่า I don't like you แล้วเราอยากจะบอกเขาว่าฉันก็ไม่ชอบคุณด้วย เราจะพูดยังไงให้เวลาคิด
Thank you.
ไอ้คิดว่าของคุณ
ไม่ดิ
เร็ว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 คิดด้วยคิดด้วย think about it, think about it now, think, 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 come on.
I don't like you too.
อ่ะอันนี้ตอบว่า I don't like you too โอเคอ่ะ
ที่ก็คิดเหมือนมันแต่ว่าผมไม่น่าจะตรง
เอาล่ะ ดังนั้นเราขอเฉลยแล้วกันว่าคำว่า too t o o โอเคนะคำว่า too t o o ที่ออกเสียงมันกับ
ครับผม
t o two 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 ออกเสียงมันกับ
ครับ
2 t w o ออกเสียงมันกัน
ครับ
two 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 ไอ้คำว่า too t o o เนี่ยใช้ได้กับแค่ประโยคบอกเล่านะคะ
อ๋อ
และในประโยคปฏิเสธเขาจะใช้คำนี้แทน either พูดตามเลย either
Either
Either.
หรือไม่ก็ either
either
Either.
คือออกเสียงได้ทั้งคู่ มันเขียนเหมือนกัน you can say either or either ประเด็นคือคำนี้เนี่ยเป็นการขานรับของประโยคปฏิเสธค่ะเข้าใจยัง
ครับ ปฏิเสธอย่างเดียว
ฟังนะฮะ ถ้ามีคนบอกว่า I don't like you แปลว่าอะไรก่อน
ฉันไม่ชอบคน
ถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันก็ไม่ชอบคุณด้วย ให้เราพูดว่า I don't like you either
อ๋อ ใช้แทน me too
ใช่ มันใช้แทน too เข้าใจลงปะมันเป็นการขานรับของประโยคปฏิเสธ
ปฏิเสธ
มาลอง
ปฏิเสธ
test ดีกว่า มาลอง test ดีกว่า
โอเค
พี่จะพูดเป็นประโยคบอกเล่า หนูก็บอกขานรับเป็นประโยคบอกเล่านะ I like flowers
Me too.
Me too.
ก็แค่ me too หรือไม่ก็บอก
ครับ
I like flowers too
ครับผม
ได้ทั้งคู่เข้าใจปะก็คือฉันชอบดอกไม้ ฉันก็ชอบดอกไม้ด้วย
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าพี่บอกว่า I don't like flowers
I don't like flower either.
Either เข้าใจครับ
เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
นี่เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
โอเค แล้วถ้าประโยคนี้ขานรับยังไง ถ้าบอกว่า I hate him
ฉันเกลียดมัน
เออเราต้องบอกว่าอะไร
No, I'm not.
ไม่น้องว่า I don't ดิงั้นเดี๋ยวก่อน ถ้า I hate him ต้องขานรับยังไงทำไมว่า I ต้องขานยังไง ต้องใช้ too หรือ either I hate him
Either ครับ
Two ครับ
too ค่ะไม่เรียนรู้เลยเนี่ย
อ้าว
เข้าใจไหม
อ๋อบอกเป็นประโยคบอกเล่า
ถูก
โอเคครับ
อ้วนต้องเรียนภาษาไทยด้วย
โอเค
คืออ้วนต้องแยกให้ออกก่อนว่าอะไรคือประโยคบอกเล่า อะไรคือประโยคปฏิเสธ
ปฏิเสธ ผมพูดให้พี่รู้เรื่องผมก็โอเคแล้วพี่
เออ เอาล่ะ ลอง test ตอนนี้ดูถ้ามีคนบอกว่า
ครับ
I like this show
แต่ชอบโชว์นี้
I like this show.
ฉันชอบโชว์นี้ ถ้าฉันชอบด้วยก็ต้องบอกว่าอะไร
I like this show too.
Yes, very good. I like this show too.
Two.
แต่ถ้ามีคนบอกว่า I don't like this show
I don't like this show too.
นี่ยังจะ too อยู่อ่ะ
ไม่ได้ I don't like this show either.
Yes
No, no, no.
กูทำได้แล้ว
No, either, either, either.
Either
ได้
T H E R
H
T H
ผิดลิ้นนะผิดทั้งหมด either either ง่ายๆง่ายๆง่ายๆอ่ะ
either either.
อันนี้มาง่ายๆ โอเคป่ะ แต่เอาให้ยากนิดนึงแล้วกัน ดูให้ดี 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 ถ้าบอกว่า I like you ก็ต้องเป็น I like
Two.
You too.
you too ถูกป่ะ
ครับผม
หรือไม่ก็มี
Yeah. Me too.
me too อันนี้
Me too.
get นะฮะตึงอันนี้ get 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 แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น
Get ครับ
I don't like you ต้องเป็นอะไร I don't like you
I don't like you either.
Either.
either และเราทำให้ยากขึ้น และไอ้ตรง me too นี่จะต้องเปลี่ยนเป็นอะไรรู้เปล่า เป็นการย่อสุด
มีเถอะ
Either too.
ๆ มึงมั่วแล้วเมื่อกี้พูดอะไร
หน้ามึงดิ
มันช่วยเอาพี่
If you do that again ถ้ามึงทำอีกทีหนึ่งไปแล้วนะ
โอเคขอโทษครับ
Either too ได้ไหมครับ
Nope เฉลยค่ะ มันจะต้องเป็นอันนี้
Either.
ไม่ heather ใจเย็น neither
ที่ตัวเอ็นเหรอพี่
Neither อ๋อ N
นั่นตัว N ตัว N neither อ๋อดูลบหน่อย
เดี๋ยว N ต้อง N N ต้องนี้ครับ
N พี่ยาวไปนิดหนึ่ง N ของตุ๊ดไงแบบ N
อ๋อ N อุ่นๆ
หยุดหยุด
ชอบเอ็นนะ
หยุด
ก๋วยเตี๋ยวพี่
อ๋อตอบครับตอบครับนะอ๋อโอเค
อ๋อ So อ่านพร้อมกันก่อนหนึ่งสองสาม neither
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 หรือ neither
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 ตัวไหนถูก
ได้ทั้งสองครับ
ถูกต้องค่ะ เรียนรู้ไว
ผมก็ไหวพี่
มึงยังไม่ทันเลยเมื่อกี้ว่าคุยอะไรกันตกลงอ่านว่าอะไร
ทาน Neither
หรือ
Neither
<laughs> เอาใหม่5 4 3 2 neither โอเค
Neither
neither neither ก็ได้
Neither Neither ก็ได้
โอเคนะ ดังนั้นให้เข้าใจตรงกันว่าถ้าเป็นการขานรับแบบ
มึงหลุด
me too แบบปฏิเสธก็ต้องเป็น me
Neither
neither หรือ neither นั่นเองนะคะ
Neither
นี่
อ่ะไปลองทวนดู
neither
ครับผม
นะ เด็กๆไปลองทวนดู แต่เดี๋ยวอ้วนเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอสอนมันนอกรอบ
Neither
โอเค ได้พอไหวพอไหวพอไหว
ได้ครับ
โอเค that's all for today แปลว่าอะไรนั่นคือทั้งหมดของวันนี้นะครับ
ทั้งหมดของวันนี้
ครับ
การ
ครับ
ผม
ขานรับหวังว่าเด็กจะเอาไปฝึกกันนะคะก็วันนี้เรามาสั้นๆแล้วกันให้เด็กเอาความรู้ไปใช้เนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการ
ครับผม
A Bit Eng ของเราทุกๆ สัปดาห์เลยแต่รายการของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าหากไม่มีผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
BrainBooster ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสมองเพื่อคนใช้สมองครับ
เพียงวันละ2แคปซูลก่อนนอนนะครับ จะทำให้คุณตื่นขึ้นมาสมองปลอดโปร่งได้ใช้สมองแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับผมกิ๊กกิ้วสามารถสั่งซื้อได้ทางไหน
ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ ติ๊ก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 
ติ๊ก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 มาเต้น
ไม่เวลาเหลือพอยัง
โอเค
ด้วยกันติ๊ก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 
ติ๊ก แน่แน่นะ
หยุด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 อ่ะก็สำหรับเด็กๆทุกคนที่ติดตามรายการเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็ที่สำคัญกดแชร์ด้วยนะคะถือว่าเป็นการแชร์ความรู้เนาะเราอยากเห็นเด็กไทยเก่งภาษาอังกฤษกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าสนใจติดตามนะคะคอร์สเรียนของพี่พวกคอร์สเรียนออนไลน์ใดๆ ก็ไปดูที่ angkriz.com นะคะแล้วก็ตามใน IG หน่อยสิเพราะว่าจะกำลังจะจัดทอล์กโชว์อีกแล้วนะใครที่อยู่ขอนแก่นเตรียมตัวไว้เดี๋ยวมาเจอขอนแก่น
แขนก่อนขอนแก่น
ขอนแก่น
เตรียมตัวไว้มาเจอกันนะคะ วันนี้ลาแล้วแบบไทยสวยงามโอเค
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประเทศเรากำลังจะเข้าสู่ AEC แล้ววู้ฮู้แน่นอนว่าภาษาอังกฤษจะเป็นสิ่งสำคัญในการใช้สื่อสารกับชาวต่างชาติ คำถามคือ คุณพร้อมหรือยัง ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ลองมาเรียนออนไลน์สนุกๆ กับพี่ loukgolf เจ้าของสถาบัน angkriz ด้วยหลักสูตร The Front Row Project รับรองว่าสนุกสะดวกสาระแน่น ที่สำคัญได้เรียนกับพี่พอเจ้าของภาษาจากกรุงลอนดอนด้วย สนใจสมัครเรียนเข้าไปที่ www.angkriz.com และเลือกหลักสูตรที่เหมาะสมกับตัวเอง ก้าวเข้ามาสู่แถวหน้าทางภาษาไปพร้อมกันกับ The Front Row Project
If you like our show,
Don't forget
To subscribe ถ้าชอบโชว์ของเราอย่าลืมกด subscribe ติดตามกันด้วยค่ะ และชมโชว์เก่าๆของเราทุกตอนที่นี่ค่ะ ลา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 
ภาษา angkriz เขาเรียกว่า previous
previous คือก่อนหน้าก็ได้ previous โอเค
Previous ครับผม
Yeah, okay.
พี่ก๊อฟเพิ่งบอกมึงเมื่อกี้ไอ้ปลวก
โอ้ย
I don't understand you say.